จุลเอกเชิญค่ะ
ก็ยังอยู่ในช่วงของการสอบสัมภาษณ์นะครับ
จุลเอกอีกหนึ่งท่านค่ะ
มีหลายๆท่านที่ได้
จุลเอกอีกหนึ่งท่านเชิญค่ะ
เข้าสอบสัมภาษณ์นะครับมีนักเรียนเยอะมากเลยนะครับที่ ท่านได้
จุลเอกอีกหนึ่งท่านเชิญค่ะไปที่พี่จ๋าเสื้อเหลืองค่ะ
ดีมากเลยโมทนาสาธุเอาเต็มที่เลยนะเอาหนักๆเลยหนักๆ <laughs> นี่จะโตจะละเอียด มีความจำสุดๆเลยนะครับอันนี้หนักมาก อันนี้สอบสัมภาษณ์ <laughs> เออวันนี้คนมาสอบเยอะเลยนะครับ ต้องกันเต็มที่เลยอ่า เตรียมตัวให้พร้อมเตรียมตัวให้พร้อมสาธุ อ่ะสาธุอ้าวยังช่วย ยังช่วย ฮะ ทำไมหาไม่เจอเห็นออกไปแล้วไม่รู้ไปอยู่ไหนหมดล่ะฮะ อ่าเอาได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายวิดีโอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายวิดีโอก่อน เดี๋ยวไปลง จ้ะ จ้ะ อ๋อไม่ไลฟ์สดอันนี้อันนี้ถ่ายไว้เฉยๆไม่มีไลฟ์สดจ้ะโยมดูได้ไม่มีไลฟ์สดทำไมไม่ไลฟ์สดจ้ะเพราะว่าไลฟ์สดมันจะได้มุมเดียวอันนี้ถ่ายมุมกว้าง
อันนี้ไม่ได้เอาไปอันไม่ได้เอาไปลงเฟซ
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีเพชรไม่มีเพชรไม่มีโยมดูได้ <laughs> เดี๋ยวหาคนมาเรียนให้ไม่ได้อะไรไม่เออไม่มีรูปไม่มีอะไรจะไปไง ได้ได้ฮะอยู่ที่มหาจุฬาจ้ะ มหาจุฬาบางน้อย จ้ะ
เมื่อวานทำข้อสอบได้ไหมเจ้าคะ
ก็ผิดเยอะนะ เพราะว่ามันก็ได้แต่ว่ามันไม่ถูกทั้งหมดหรอกอย่างเช่นเขาอภิชากายคันธะอย่างเราเราก็เขียนกามะ <laughs> ไปดูเอ้ามันมายังไงแต่ว่ามันได้หมดอ่าใช่มันได้หมดแต่ว่ามันก็จะผิดบางคำผิดบางคำ
ถ้าเรียนเอกที่นู่นค่าใช้จ่ายเยอะไหมคะ
ก็พอสมควรนะประมาณสัก
ที่ทางพุทธศาสตร์
ประมาณสี่ห้าแสนนะประมาณนะใช่ใช่เพราะว่าเทอมละประมาณสี่หมื่นกว่าสี่
กี่ปีอะคะ
ก็โทถ้าเอกก็ประมาณสามปีถ้าเราทำจริงก็สามปีแต่ว่าก็ถ้าสูงสุดก็ประมาณห้าปีต่อได้ปีหนึ่ง จะบอกห้าปีต่อได้ปีหนึ่ง นะ
จำกัดอายุ
ไม่จำกัด ไม่จำกัดก็สามารถเรียนได้เลยแต่ว่าชอบสาขาอะไร ชอบสาขาอะไรอ่ะ ถ้าชอบสาขาอะไร
แต่พุทธศาสตร์
ไม่ทั้งหมดอาจารย์มาก็เป็นผู้อำนวยการหลักสูตรปริญญาเอก ภาษาอังกฤษ แต่ปีนี้ปั้นด็อกเตอร์ไปสิบเอ็ด สิบเอ็ดด็อกเตอร์ แล้วก็ของปริญญาโทที่เคยทำให้ก็สูงสุดก็ยี่สิบหก ต่อปีอันนี้ก็หนักหน่อยแล้วก็จะ อยู่ที่ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์
ค่ะ เป็นความรู้
ใช่ใช่ไปได้แต่ว่าเราชอบแบบไหนเราจะชอบเรียนที่เราชอบดีกว่าแล้วก็เรียนให้มีความสุขนะเพราะเราก็ค่อนข้างจะค่าใช้จ่ายมันก็เทอมละประมาณสี่หมื่นกว่า สี่มันก็ประมาณสามเทอมใช่ใช่สองเทอมก็เรียนเพื่อหาหาหัวข้อ หาหัวข้อเสร็จก็จะ
เยอะไหมคะ
ไหน
จำนวนนักศึกษาห้องหนึ่งเยอะ
เอ่อบางคณะก็เยอะบางคณะก็น้อยแต่แต่ว่าเดี๋ยวเราเรียนเนี่ยแต่ว่า
โดยเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่
ของนิสิตใช่ไหม
ค่ะ
เสร็จก็บางคณะ
ต่อห้องอะค่ะ
ต่อห้องก็ ประมาณสิบกว่า สิบกว่าเพราะว่ามันปริญญาเอกไม่ค่อยมากอยู่แล้วปริญญาเอกเพราะว่าถ้าของปโทเยอะปโทมันจะเป็นของภาษาอังกฤษกับของภาษาศาสตร์จะมีสองตัวที่สามารถจะเรียนได้เป็น เป็น แบบที่มัน แต่เราชอบแล้วมันมีหลายสันติศึกษาก็มีแล้วแต่ชอบภาษาอังกฤษก็มีแล้วก็พวกจิตวิทยาก็มี ถ้าพวกพยาบาลก็จะเรียนจิตวิทยาชีวิตและความตายอะไรแบบนั้น
ที่โรงที่โรงเรียนจุฬามีจิตวิทยาด้วย
นะนะจุฬาจุฬาที่วังน้อยใช่ใช่
มีมี
ใช่
ใช่จุฬาจุฬาว่ามันเปิดกว้างถึงปริญญาโทปริญญาเอกหมดแล้วเกือบเกือบจะทุกสาขา
หนูอยากเรียนเรื่องจิตวิไอ้จิตวิทยาใช่ไหม
จิตวิทยาใช่ใช่มันมีอยู่
มีตอนนี้เรากำลังเรียนอยู่ปริญญาโทสาขาอภิธรรม
สาขาพิธรรม
ถ้าหนูจะไปเรียนโทต่อเรื่องจิตวิทยาก็ได้
อ่าได้ได้ได้จ้ะ
แล้วถ้าหนูจะแบบไปดูว่ามีคณะอะไรให้เรียนบ้างหนูก็น่าจะมี เฟซบุ๊ก
อ่าได้ได้เดี๋ยวอาจารย์หายก็ได้
แต่ว่าอาจารย์ส่งแค่ในไลน์กลุ่มก็ได้
อ่าได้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 จ้ะ
เผื่อหนูว่าเรียนเจ็ดปีจบ ก็อยากเรียนต่อ
อ๋อดีดี
ใช่อันนี้เรียนได้
เจ็ดเจ็ดปีครึ่งนะ ไม่ไม่ไม่ใช่เจ็ดปีเจ็ดปีครึ่งเนี่ยตัวเนี้ยพี่ทำ
อันนี้เจ็ดปีครึ่งใช่ค่ะ
เจ็ดปีครึ่งใช่เจ็ดปีครึ่งแล้วก็เท่ากับปริญญาตรีเท่ากับปริญญาตรีแล้วมันก็รับที่นั่นน่ะรับที่มหาจุฬานั่นน่ะ จ้ะ
อายุยังน้อย
แล้วก็เรียนต่อได้ไม่มีปัญหาเรียนต่อได้เพราะว่า
โอ้ถ้าหนูจะเรียนจบอภิธรรมก็จะห้าสิบแล้วนะคะเนี่ย
อ๋อไม่มีปัญหาหรอก
สี่สิบเอ็ดสี่สิบแปดพอดี
nobody too old to learn ไม่มีใครแก่เกินเรียนแต่มันก็เรียนอ่าใช่ไปเรียนได้สบายใช่
แสดงว่าหนูก็โอเคยังเรียน
มันก็ก็เรียนไปสนุกสนุกไหมความรู้ เดี๋ยวจะว่าพอเสร็จแล้วเราจะไปทำอะไรแต่ว่าถ้าเราอยากเป็นมันก็ต้องวางแผน เดินไปตามแผนแต่ว่าถ้าเราจะเรียนเอาแค่แค่หาความรู้
แค่ให้เป็นคนมีคุณภาพ
เออมีคุณภาพอัปเกรดอัปเดตขึ้นอ่าอัปเกรดขึ้นมันก็
เป็นคนที่ เป็นคนมีคุณภาพเผื่อแบบ
อ่าใช่
มีลูกมีหลานหรือใครที่แบบถามเรื่องธรรมะหนูจะได้ตอบแบบ
อ่าฮะ อ่าใช่อ่าใช่ใช่
ถูกต้องให้เขา
อ่ามันก็จะเป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะเหมือนเราต้องเป็นตัวอย่างให้แบบลูกหลาน
ใช่ อืมใช่
นะคะ
แต่ก็เรียนได้อย่างนั้นมันมันก็ไม่ต้องไปเครียดไง
ใช่
เราไม่ได้กดดันว่าเพราะเราอยากเป็นตัวนี้พอไม่ได้เป็นอย่างนี้เราคิดว่าได้อย่างนั้นเป็นอย่างนี้เราจะมีความสุขแต่พอได้อย่างนั้นเป็นอย่างนี้บางทีมันมีมุมเปลี่ยนมันมี turning point มันมีอะไร
ความอยากมันจะไม่หยุดเลย
อ่าใช่ใช่ นั่นแหละเรียนได้เรียนได้มันมีหลายสาขาวิชาแล้วแต่เราจะเรียนนั่น เรียนเพราะว่าทุกวันนี้เขาก็คล้ายๆกันเน้นให้จบเร็วเหมือนกันนั่นแหละเพราะว่า ที่ปรึกษาแต่ละท่านมันจะรับเนี่ยไม่ได้กี่คนเพราะว่าแต่ก่อนมันอาจจะเยอะแต่ตรงนี้เขากำลังปรับเพื่อให้ มันสอดคล้องว่าว่าจะได้คล่องแล้วก็ ทำวิทยานิพนธ์ก็จะประมาณสาม chapter สามบทแต่แล้วมันก็จะพอโทก็สนุก จริงว่าพวกเรียนก็สนุกเรียนอัปเกรดของเราไป เป็นไงบ้างชุดที่สอบที่แล้ว เอาลองว่ามาดิสอบเมื่อวานเป็นไงบ้าง
อะไรนะ สอบ เมื่อวานเหรอคะ
อ่า
ก็ทำทำได้ค่ะแต่ได้ไม่หมด
ทำ
<laughs> ได้ไม่หมดค่ะ
เออ เออ
เพราะว่าแบบไม่ค่อยได้ท่องเลยแต่ว่าก็ทำได้อยู่
อืม
ได้บางส่วน
น่าจะ น่าจะฉลุยแล้วรุ่นนี้เขาเขาอ่าก็
ใช่ แล้วค่ะ
เรียนเรียนเพราะว่าดูดูสบาย
ห้องซูมพระอาจารย์ประเสริฐเป็นยังไงบ้างเจ้าคะ
ใช่หนูเห็นท่านอยู่
เอ่อต่อมาก็นั่งฟังเฉยๆคำเกก็อย่างว่าแหละมันก็อย่างว่าเนาะมันก็ ส่วนใหญ่จะอ่านเอายังมากกว่ามันก็ก็จะไม่ค่อยได้ได้เข้าเรียนเต็มที่ก็นั่งฟังเข้าไปอย่างเงี้ยเงี้ยเออมันก็อยู่ก็ก็แค่ก็สอนตามหนังสือ พูดง่ายว่าไม่ใช่ออกไปจากหนังสือใช่ไหมแต่เราจะต้องการคำที่มันขยายคำที่มันเชื่อมโยงอย่างเงี้ย คือคือคือเพราะว่าจะสอนตามหนังสือเราก็ทำได้คืออ่านหนังสือพูดง่ายแต่ว่าที่อยากให้มันเชื่อมโยงไงเชื่อมโยงอ่ะตัวนี้มาตัวนี้ตัวนี้เพราะว่าจำมาทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันอย่างเช่นอารมณ์หก ทวารหกเนี่ยมันจะมันมาเกิดยังไงต่อกันยังไงเรามากกว่าใช่ไหมแต่ว่าไม่หนังสือ
ท่านท่านได้ดูของพระอาจารย์วรลิศไหมคะ
ท่านไหนนะ
ท่านท่านพระอาจารย์วรลิศอะค่ะท่านก็สอน
ไม่เออก็ดูก็ดูแต่ว่าโยมของผู้หญิงอ่ะโยมอาจารย์ผู้หญิงโยมกันอ่ากัญญานะกัญญา
อาจารย์กัญญาหนูไม่เคยเข้า
เออนั้นก็ก็ท่านก็จะเน้นเน้นดีเพราะว่าพวกที่เข้าเรียนก็จะเป็นอีกหลายหลายหลายแบบนะนะท่านก็เอาเจริญพรนะเป็นไงบ้างโอ้โหวันนี้แต่งชุดมาจำไม่ได้เลยนะ เป็นไงท่องมาเต็มที่ไหมนะ ท่องมาเต็มที่แล้วณัฐพัฒน์เนี่ย ณัฐพัฒน์ดาวดาวดาว ดาวดาวซูมเวลาเรียนเนี่ยณัฐพัฒน์ยมรุ่งอรุณรุ่งอรุณอันนี้ก็จะ เอ่ออันนั้นอันนั้นเอาจริงเอาจังมากไง อ่าถ้าไม่ได้เอไม่ยอมรุ่งอรุณเนี่ยไม่ต้องเอาต้องเอาเออย่างเดียว
มาไกลนะ
ผู้ที่ทำการสอบเสร็จแล้วเซ็นชื่อแล้วรบกวน
อันนี้ก็เหมือนกัน <laughs> ลงทุนค่าเครื่องบินเยอะ
นะคะลดเสียงดังของห้องนะคะ ใครทำข้อสอบ ไทยสองพันห้าเสร็จแล้วออกจากห้องเลยนะคะ
จะออกทีเดียวใช่ไหมคะ หนูจดกัน
เซ็นชื่อแล้วออกเลยนะคะ
จะได้ ไม่ไม่เชิญค่ะ
อืม
สัปยุตตา
รุ่งอรุณไปไหนล่ะรุ่งอรุณ เป็นไงสอบเสร็จแล้ว <laughs> อ้าวฟัง อ่า
จุลตีค่ะ คุณณธิยา จุลตี รบกวนมาเติมนามสกุลก่อนนะคะ มานามสกุลยังไม่ได้ใส่ค่ะ จุลติน